ไปกินอูด้งสุดฮอตที่ร้าน GaGaUdonHouse กันค่ะ ใครเป็นสายอาหารญี่ปุ่นพลาดไม่ได้ อูด้งแท้สัญชาติญี่ปุ่น มีครบแน่นอนทั้งเมนูคาวหวาน เป็นร้านดังที่ตั้งใจทำมาก ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนการทำการเสิร์ฟเลยค่ะ แค่เดินเข้าร้านฟิล์มก็หิวแล้ว เมนูพิเศษมีเยอะมากๆ แต่ที่ยกให้เป็น the best ของวันนี้เลยก็คืออูด้งครีมเมนไทโกะพรีเมียม จานใหญ่ให้เยอะ มีท็อปปิ้งดับเบิลไข่ มีไข่คนนุ่มๆ และไข่ดิบสดพร้อมทั้งเมนไทโกะกลายเป็นเวอร์ชันพรีเมียม และเมนูอูด้งครีมกุ้ง กาก้าสเปเชียล อันนี้ยั่วน้ำลายสุดๆ ท็อปปิ้งด้วยกุ้งเนื้อแน่นๆถึง 2 ตัว หัวมันกุ้งแบบเน้นๆ และซอสครีมสุดละมุน ซึ่งสูตรพิเศษของกาก้าเขาเลย ยังไม่หมดนะ ยังมีอูด้งเย็นเมนไทโกะและมันโทโรโรไข่แดง รสชาติกลมกล่อมมาก และถ้าเพิ่มกากเทมปุระเข้าไปมันยิ่งเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นไปอีก นี่ยังมีอูด้งแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึอูด้งเนื้อตุ๋นอีกนะ มีให้เลือกเยอะ กินทั้งเดือนไม่ซ้ำแน่นอน นอกจากอูด้งนี่ยังสั่งของทอดมาลองด้วย ทั้งเทมปุระรวมมิตร ใบโอบะห่อมันเทมปุระ ไข่ม้วนญี่ปุ่นสอดไส้ไข่ปลาเมนโทโกะรสเผ็ด และลิ้นวัวย่างเกลือ เมนูนี้มีราคาโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกไลน์ด้วยนะ จากราคา 150 บาท เหลือ 99 บาท มาเถอะทุกคนไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็ได้กินของอร่อยๆกันแล้วนี่ยังมีของหวานไอศครีมโฮมเมดและเครื่องดื่มอีกนะ ราคาก็คือดีรับรองว่าฟินแน่นอน ไปจ้าที่ร้าน GaGaUdonHouse เลย โปรโมชั่นและเมนูใหม่ๆ มีทุกเดือนไปลองกันได้ค่ะ